สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะลูกครูจะพาเด็กๆนะคะ มาทำแบบฝึกหัดภาษาไทยในหน้า 120 นะคะ ซึ่งหน้านี้นะคะลูกมันก็จะเป็นในเรื่องของการอ่านงานเขียนเชิงอธิบายนะคะ แต่ว่าจะเป็นการอ่านงานเขียนเกี่ยวกับประกาศของทางราชการต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าการอ่านข่าวสารทางราชการเนี่ยมันคืออะไรนะคะลูกนะ การอ่านข่าวสารทางราชการเช่น เอกสารของโรงเรียนที่แจ้งข้อมูลต่างๆของโรงเรียน ให้นักเรียนครูและผู้ปกครอง หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องทราบ และปฏิบัติตนตามเอกสารที่แจ้งได้อย่างเหมาะสมเป็นต้นนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะลูกอันนี้เป็นตัวอย่างจาก โรงพยาบาลน้ำยืนเนาะประกาศจากศูนย์ EOC อำเภอน้ำยืนนะคะ ให้ผู้เดินทางไปร่วมงานศพที่บ้านโนนขาวสะอาดหมู่ 2 ตำบลยาง ตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2565 ให้สังเกตอาการตัวเอง 10 วัน และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และงดการรวมตัวเป็นกลุ่ม และงดเว้นการไปที่สาธารณะที่มีคนเป็นจำนวนมาก หากมีอาการไข้ไอเจ็บคอ น้ำมูก ปวดศีรษะ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส ผื่น ตาแดง อาการใดอาการหนึ่ง ให้แยกกักตัวเองและติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน เพื่อรับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะคะ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลน้ำยืนนะคะ มีเบอร์โทรด้วย นี่ก็เป็นตัวอย่างประกาศจากทางราชการ อันนี้เป็นของโรงพยาบาลเนาะ เราก็จะสามารถสรุปใจความสำคัญก็คือเอาเนื้อหาที่เราอ่านเมื่อกี้นั่นแหละลูกมาสรุปใจความสำคัญย่อๆนะคะเมื่อกี้เนี่ยเราก็จะสรุปใจความสำคัญได้ว่า ประกาศราชการนี้เป็นประกาศของโรงพยาบาลน้ำยืน เรื่องให้ผู้ที่เดินทางไปร่วมงานศพที่บ้านโนนขาวสะอาด ให้สังเกตอาการตัวเอง 10 วัน และงดการรวมตัวเป็นกลุ่ม หากมีอาการไข้ไอน้ำมูก ให้แยกกักตัวและติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน เพื่อรับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะคะ ทีนี้มาดูประกาศเพิ่มเติมตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นประกาศจากโรงเรียนของเราเองนะคะ โรงเรียนสมบูรณ์เลิศวิทยาเนาะ อันนี้เป็นกำหนดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนผ่านระบบออนไลน์ โดยการถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook แล้วก็ Line Meeting นะคะลูก Classroom Meeting เนาะ ก็จะมีกำหนดการนั่นนู่นนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างประกาศอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นประกาศเรื่องของการปรับเปลี่ยนการตรวจ ATK เป็นการมารับชุดตรวจ ATK ที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็มีเอกสารที่จะต้องเตรียมมาเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างอีกเพิ่มเติมนะคะอันเดียวกันเลยนะคะ ตัวอย่างของโรงเรียนสมบูรณ์เลิศวิทยาของเรานะคะกำหนดการประชุมผู้ปกครองเนาะ ถ้าสมมติว่าเราเอาเรื่องนี้เนาะสมมติเราติดเรื่องนี้เราก็อาจจะสรุปใจความสำคัญเรื่อง ประกาศจากโรงเรียนสมบูรณ์เลิศวิทยานะคะ เรื่องกำหนดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนผ่านระบบออนไลน์ โดยใช้การถ่ายทอดสดนะคะ ผ่านทางเพจ Facebook และ Line Meeting นะคะ แล้วก็มีกำหนดการตั้งแต่ 9 โมงถึง 10 โมง อะไรแบบนี้เราก็สามารถเอามาเขียนสรุปใจความสำคัญได้นะคะ ที่นี้นะคะลูกให้เด็กๆไป ทำแบบฝึกหัดในหน้า 120 นะคะ ลูกให้หนูไปหาไปสืบค้นข้อมูลมานะคะ แล้วก็เอามาแปะลง ถ้าใครที่ไม่มีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ หนูก็สามารถเขียนลงเอาก็ได้นะลูก ถ้าหนูไม่มีเครื่องปริ้นนะ หนูสามารถสืบค้นข้อมูลแล้วก็เขียน ลงในช่องสี่เหลี่ยมที่เขาให้มานะคะ เขียนข้อมูลนั้นลงแล้วก็เอามาเขียนสรุปใจความสำคัญตรงบรรทัดที่เขาให้สรุปใจความสำคัญได้นะคะ หรือถ้าใครไม่อยากเขียนนะคะ ลูกก็ปริ้นแล้วก็แปะได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็จะฝากในเรื่องของการอ่านประกาศของทางราชการต่างๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ เรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ